ออกมาก่อนลูก เดี๋ยวยายจะเอาให้นะคะ อุ้ย โอ๊ย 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 ไม่รู้มาจากไหน ไม่รู้น้องไหมทองมาจากไหน มาก็ปีนตู้เย็นเลยนะคะ มาอีหล่า มา มาก่อนลูกมา เดี๋ยวยายจะเอาให้นะ หนูจะเอาอะไรคะ หนูจะเอาอะไรคะ โอ้โห โอ้โห หวัดดีไหมทอง ไหมทองไม่รู้มาจากไหนนะคะเนี่ย โอ้โห ป้าพอดีกำลังเข้ามานะคะ ก็เลยกดถ่ายคลิปไว้ให้ดูความน่ารักของน้องไหมทอง น้องคงหิวนะคะ แต่ว่าเมื่อเช้านี้ก็กินปลาแล้วนะ แล้วก็กินโยเกิร์ตด้วย อีหล่าอยากเอาหยังในหั้นลูก น้องไหมทองจะกินอะไรในตู้เย็นอีกคะเนี่ย ไหมทอง ไหมทองออกมาเลยลูก โอ้โห พอยายเปิดตู้เย็นวิ่งมาเลยนะคะ ไม่รู้มาจากไหนเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไหมทอง ออกมาก่อนลูกมา มาอีหล่าออกมาก่อนเร็วเร็วเร็ว โอ้ย อย่าปีนขึ้นไปลูก อย่าปีนขึ้นไป โอ้ย น้องไหมทองก็หิวนมนะคะ อยากจะกินนมไป ยายกำลังเปิดตู้เย็นเมื่อสักครู่นี้ไม่รู้วิ่งมาจากไหน วิ่งเข้าไปขออาหารในตู้เย็นเลยนะคะ น้องไหมทองเขาก็รู้นะคะ ตลอดเลยว่าในตู้เย็นน่าจะมีอาหารกินเนาะ ไหมทองก็มาขออาหารนะคะ ดูดิ ยายเอานมให้นะคะ หนูหิว เมื่อเช้านี้น้องไหมทองก็กินเนื้อปลานะคะ กินปลา แล้วก็กินโยเกิร์ตด้วย แต่ขนมไม่ค่อยกินนะคะ เอาขนมให้ไม่ค่อยกินนะคะ แต่ตอนนี้ไหมทองกำลังกินนมนะคะ ไหมทองหิวนม อีหล่ากินนมเลยเนาะ เนี่ย ยายยังไม่รู้เลยว่าลงมาจากบนบ้านได้ยังไง สงสัยกลิ้งลงมาเลยมั้งเนี่ย เขายังไม่ค่อยกล้าขึ้นนะคะ ตอนขึ้นยายเห็นเขาพยายามขึ้นบันไดได้สองสามขั้นที่เป็นบันไดที่เป็นปูน แต่ว่าตรงขึ้นบันไดไม้ที่ขึ้นไปสูงๆ อ่ะ มันจะมีช่องอยู่นะคะ เพราะว่าเรารื้ออะไรนะ เขาเรียกแผ่นฝ้าที่ปิดไว้ออก เพราะว่าปลวกนะคะ ปลวกมันมาอยู่ มันมาซ่อนอยู่ ก็เลยรื้อออกหมดเลย มันก็เป็นช่องตรงบันไดนะคะ แล้วน้องไหมทองก็ไม่กล้าขึ้นนะคะ แต่เนี่ยเขาอยู่บนบ้านกับพี่ปอมนะคะ เมื่อสักครู่นี้ บู๊ อีหล่าลงมาได้จังใดลูก หึ อิ่มแล้วบ่ลูก น้องไหมทองอิ่มแล้วเหรอคะ อิ่มแล้วเหรอคะ เออ อิ่มแล้วก็ไปนอนน่ารักอยู่ตรงนั้น อิ่มแล้วก็ไปนอนน่ารักอยู่ตรงนั้นเลย เอ้ย เก่งจังเลย เก่งจังเลย อีหล่าลงบันไดมาได้จังได บอกให้ยายฟังแหน่ ไหนไหนสิคะ น้องไหมทองเล่าให้คุณยายฟังก่อน เล่าให้ยายฟังก่อนสิลูก ว่าน้องลงบันไดมาได้ยังไงคะ น้องลงบันไดมาได้ยังไงลูก อู้เก่งแล้วคงจะกลิ้งลงมาเลยสิท่า ใช่ไหม คงจะกลิ้งลงมาเลยสิท่าโอ้โห สำรวจห้องเขียวอีกละเอ๊ะแม่ปอยไปไหนเนาะแม่ปอย แม่ปอยคิดถึงไหมทองไหมคะ ใช่ไหมลูก ไหนลองเรียกแม่ปอยสิลูกแม่ปอย แม่ปอยคิดถึงไหมทองไหมคะ คิดถึงไหมทองไหมคะแม่ปอย ไหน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 ดูสิไหนกลิ้งกลิ้งกลิ้งให้ดูสิลูกอ่ะโชว์โชว์โชว์ โชว์สิกลิ้ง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 โชว์กลิ้งกลิ้งเหมือนเมื่อเช้านี้ให้ดูหน่อยเร็วเมื่อเช้าถ่ายไม่ทัน อ่ะไหมทองโชว์ตอนกลิ้งกลิ้งกลิ้งให้ดูหน่อยลูกกลิ้งคลัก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 แบบนี้นะแบบเมื่อเช้าเนี่ย โอ้เช้านี้เขา สนุกมากเลยนะคะเล่นกับคุณตาแล้วก็กลิ้ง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 ไปเลยแต่ตอนนี้น้องกินนมอิ่มน้องกลิ้งไม่ไหวบ่ลูกเมื่อสักครู่นี้กลิ้งลงบันไดมาแล้วใช่ไหมเนี่ย หนูกินอิ่มหนูกลิ้งไม่ไหวค่ะคุณยาย หนูกินอิ่มหนูกลิ้งไม่ไหวค่ะคุณยาย ใช่ไหม ไหนไหนไหนเรียกแม่ปอย แม่ปอยคิดถึงไหมทองไหมเนี่ย แม่ปอยไหนลองเรียกสิลูกแม่ปอยอยู่ที่ไหน แม่ปอยคิดถึงไหมทองไหมคะ คิดถึงไหมทองไหมคะแม่ปอยเอากลิ้งกลิ้งกลิ้งเหมือนเมื่อเช้านี้กลิ้งกลิ้ง กลิ้งเล่นเลยกลิ้งเล่นเลย เอ้ยเขาก็ได้เลี้ยงหลานเนาะ เขาก็จะเลี้ยงหลานเป็นหมาเนาะเลี้ยงหลานเป็นหมา ก็ต้องเล่นเป็นเพื่อนเขานะคะสงสารนะคะ เนี่ยเห็นไหมได้ยินเสียงรถวิ่งผ่านที่หน้าบ้านก็ระแวง ว่าอุ้ยแม่มารับหรือยังเอ่ย เมื่อเช้านี้คุณตานะคะคุณตาออกไปซื้อของค่ะ พอได้ยินเสียงสตาร์ทรถออกไปน้องก็มีลักษณะนี่แหละชูคอขึ้นแล้วก็หูเหมือนจะตั้งชัน เหมือนจะได้ยินเสียงว่าอุ้ยรถออกไปแล้วทำไมไหมทองไม่ได้ไป อุ้ยรถเสียงรถผ่านมาทำไมแม่ปอยยังไม่มาใช่ไหมคะ โอเคนะคะสำหรับ คลิปน้องไหมทองน่ารักสั้นๆนะคะ ยายก็เอา น้องไหมทองถ่ายน้องไหมทองน่ารักมาฝากกับเขาลงบันไดสูงมากเลยนะคะมา แต่ยายไม่รู้หรอกว่าเขาลงมาได้ยังไงแต่เขาลงมาแล้วนะคะแล้วก็มาได้ยินเสียงเห็นยายเปิดตู้เย็นอยู่พอดีเลยก็วิ่งเข้ามาเกาะที่ตู้เย็นเลยนะคะเนี่ยโอ้โห คงหิวนมเมื่อเช้าก็กินอยู่แต่ว่ามันหิวเรื่อยๆเนาะน้องเล็กก็หิวเรื่อยๆเนาะ เป็นไรลูก อุ้ยอุ้ยเล่นคนเดียวก็เป็นแบบนี้ ฮะ ไหมทองเล่นคนเดียวก็เป็นเนาะ ใช่ไหมเอ้ยไหมทองเล่นคนเดียวก็เป็นแบบนี้ ฮะ เล่นคนเดียวก็ได้ใช่ไหมลูก ไหมทองเล่นคนเดียวก็ได้ อะไรกัดหนูหรือเปล่านี่ไหมทอง ฮะอาการเหมือนโดนกัดเลยอะไรกัดเนี่ยมดเหรอ มดกัดหรือว่าเห็บกัดเนี่ยฮะ เดี๋ยวเรียกแม่ปอยมาอาบน้ำให้เลย แม่ปอยมาอาบน้ำให้ไหมทองเลย ใช่ไหมลูก แม่ปอยมาอาบน้ำให้ไหมทองเลยค่ะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปน้องไหมทองสั้นๆ ฝากไว้ในความน่ารักของไหมทองนะคะ สวัสดีค่ะ